สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านพิมพ์ชนก stories นะคะ วันนี้พาคุณหมออ้อนรัก มาพบกับมิตรรักนักฟังในตอนที่เก้า เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ หลังจากคนทั้งสองถูกหิ้วลงมาทิ้งบนเตียง บนชั้นสูงสุดของร้านอาหารชิลบาร์ เจ้าของสถานที่เสียสละห้องนอนให้กับแขกที่เมามายสองคนนี้ ระหว่างที่จันมณีโดนหิ้วปีกเข้ามาในห้อง ปากของเธอยังพร่ำร้องเพลงหนึ่งอยู่ จะเสียดายผู้ชายห่วยห่วยอย่างเธอทำไมคบกันไม่รู้จะพาชีวิตฉันไปทางไหน จันมณียังคงฮัมเพลงอยู่เบาๆวนไปวนมาประโยคเดิม แค่เสียดายผู้ชายห่วยห่วยอย่างเธอ เนื้อเพลงไม่ต่อเนื่องกระท่อนกระแท่นดังวนไปแล้วก็วนมาอยู่ที่ประโยคเดิม เมนี่พูดอะไรคะ พูด เอ๋ เมนี่ไม่ได้พูดอะไรนี่คะ เมนี่ร้องเพลงต่างหากว้ายเมนี่ร้องเพลงไม่ได้เรื่องขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถึงขนาดทำให้หมอคิดว่าเมนี่พูดมากกว่าร้องเพลง คนสวยยังคงพูดเสียงยานคาง ไหนร้องอีกทีสิคะ หมออยากฟังเพลงที่เธอร้อง ได้สิคะ แต่ขอเล่าก่อนสิ จะได้ร้องคล่องๆ จะเสียดายผู้ชายห่วยๆอย่างเธอทำไม ร้องได้แค่ท่อนประโยคเดียว คนร้องที่เมาจู่ๆก็จำเนื้อร้องไม่ได้เสียอย่างนั้น ย่นคิ้วทำท่าครุ่นคิด อ้าจำเนื้อเพลงไม่ได้ซะแล้ว หญิงสาวบอกพร้อมกับปิดเปลือกตาหลับ การได้ดื่มมันทำให้ปลอดโปร่งโล่งสบายอย่างนี้นี่เอง ไม่มีงานไม่มีรักและก็ไม่มีทุกข์ ผู้ชายห่วยๆคือใครคะ หมอหรือเปล่า เปล่า จันมณีตอบเสียงสูง สองมือปัดป่ายส่ายไปส่ายมา แล้วหมายถึงใครล่ะคะ ผู้ชายห่วยๆ หมอไม่ใช่ผู้ชายห่วยๆ แต่หมอคือผู้ชายที่ทำให้อ่อนละทวย แล้วเมนี่ยังอยากพิสูจน์ความเป็นสีชมพูของหมออยู่ไหมคะ จันมณีได้ยินเสียงหมอดังอยู่ใกล้หู หากแต่ไม่ได้ลืมตาขึ้นมองความหล่อที่ล่อลวงเธอได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้พบกัน แต่รู้สึกว่าใกล้มากทีเดียว กลิ่นแอลกอฮอล์รสแรงดีกรีเข้มส่งกลิ่นคละคลุ้งทั่วปากคนทั้งสอง ทั้งคนที่อยู่บนและคนที่อยู่ด้านล่าง หมอขึ้นมาบนตัวเมนี่ทำไมคะ เสียงยานคางยังคงเอ่ยถามพร้อมกับปรือตามองเขา หมอจะพิสูจน์โลกของสีชมพูไงคะ เขายืนยันกับคนที่ไม่ลืมตา มีด้วยเหรอคะ โลกสีชมพู นึกว่าโลกเราสีฟ้าซะอีก เดี๋ยวก็รู้ค่ะ หมอภาสกรค่อยๆโน้มใบหน้าอันร้ายกาจของเขา สัมผัสได้ถึงกลิ่นและกลีบปากนุ่มอีกฝ่ายอันแห้งผากจากการดื่ม หากกลิ่นแรงๆนี้มาจากคนอื่นก็คงไม่หอมหวนคละคลุ้งตลบไปด้วยความรันจวนเชิญชวนได้ขนาดนี้ แต่เพราะเป็นจันมณี ริมฝีปากได้รูปแตะแผ่วลงบนกลีบปากที่กำลังเผยอค้าง หมอหนุ่มค่อยๆจัดการกับริมฝีปากนุ่มนิ่มของหญิงสาว อืม หวานจัง หมอไม่ใช่ผู้ชายห่วยๆจริงๆด้วย คนใต้ร่างอ่อนปวกเปียกละเมอเพ้อไปกับจูบอ่อนหวาน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ จูบนี้จะไม่ลืมเลย เมนี่คะ เมนี่ ในจังหวะที่หมอไทม์รุกรานอยู่เหนือร่างของจันมณี เมนี่คะ เมนี่ นี่ เมนี่ ยกฝ่ามือตบเบาๆที่แก้มเนียนแดงก่ำของหญิงสาว อย่าบอกนะว่าหลับ หลับได้ไง ผมกำลังจูบคุณนะ ไหนบอกว่าหมอจูบอร่อยไงคะ เมนี่ ตื่นสิ โหย ทิ้งกันไปเฉยๆเลย ใจร้ายชะมัด เขาต่อว่าหญิงสาวผู้หลับไปแล้วด้วยความเซ็ง พลิกตัวลงจากร่างที่หลับอย่างแน่นิ่ง ทิ้งกายลงนอนเคียงข้างกับเธอด้วยความเซ็งสุดจิตสุดใจ จัดท่าทางให้เธอนอนอย่างทุลักทุเล คนหลับไม่รู้ภาษีภาษาได้แต่ทิ้งความร้อนไว้กับคนที่อารมณ์กำลังจะพลุ่งพล่าน หมอนอนพลิกซ้ายพลิกขวา จากนั้นก็กลับมานอนหงาย ไม่อยากมองคนที่หลับไปแล้วให้เจ็บใจ เขาสอดมือทั้งสองลองศีรษะ มองดูเพดาน ลายสวยแทนดวงหน้าสวยไปพลางๆ เมื่อทำอะไรไม่ได้จึงพยายามข่มตาหลับ แต่ก็ไม่สามารถหลับลงได้ เขาเดินลงจากเตียงไปสำรวจห้อง พบว่ามีเหล้าขวดหนึ่งเหลือแค่ครึ่งขวด จึงจัดการเปิดฝาแล้วกระดกลงคออึกๆ เพื่อมอมตัวเองให้เมาจะได้หลับ ก็ถือว่าได้ผลดี เขามึนแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนข้างๆกายนิ่ม ยกแขนโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขนอันอบอุ่น แล้วเขาก็ได้มีโอกาสโอบกอดหญิงสาวไว้ในอ้อมกอดแกร่ง แม้จะรู้สึกทรมานกับการกอดฝ่ายเดียว เพราะเขารู้สึกลึกล้ำกว่าเธอมากกว่าอยากกอด คืนนั้นทั้งคู่จึงหลับเคียงข้างกันจนกระทั่งเช้า อืม ปวดหัวชะมัด นี่โลกหมุนรอบตัวเองเร็วขนาดนี้เชียวหรอ ในเช้าวันที่จันมณีไม่ได้ตื่นบนที่นอนของตัวเอง แสงสว่างมาพร้อมกับอาการปวดหัวหนึบๆ สองมือยกขึ้นกุมหน้าผากไว้ ใช้นิ้วนวดขมับวนไปวนมา โอ๊ย ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย เปลือกตายังไม่เปิด แต่เสียงบ่นก็นำมาก่อน คนที่ยืนถือถาดอยู่ในมือ ยืนพิงกรอบประตูอยู่ ได้แต่อมยิ้มอ่อนๆ มองคนที่อยู่บนเตียง ด้วยความรู้สึกเอ็นดูมากกว่าอยากตำหนิ วีรกรรมที่เธอทำให้เขาร้อนรุ่ม กว่าจะกล่อมลูกชายที่ติดตัวมาแต่เกิด ให้หลับสนิทลงได้ยาก ความจริงเธอสมควรได้รับการลงโทษอย่างสาสมมากกว่าได้รับการบริการเอามื้อเช้ามาให้ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คนดี เขาเอ่ยทักทายหญิงสาวในยามเช้า เธอมีสาวใช้ประจำตัวเป็นผู้หญิง แต่เสียงเมื่อกี้เป็นผู้ชาย เขาเป็นใคร ในเมื่อพ่อเธอก็แก่แล้ว เสียงไม่ได้ทุ้มราวกับคนหนุ่มแบบนี้ แพขนตากระพือ แล้วเปลือกตาก็เปิดขึ้นตาม โอ๊ย ความรู้สึกมึนงงยังคงเล่นงานหัวสมองของเธอไม่ยอมส่างซา เบาๆ ค่อยๆลุกค่ะ หมอ หมอมาทำอะไรในห้องเมนี่คะ ความประหลาดใจมาพร้อมกับความรู้สึกเขินอาย เอางี้ ค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็ตั้งสตินะ จันมณีรีบเปิดผ้าห่มมองดูสภาพตัวเอง เมื่อมองจนครบถ้วนว่าตัวเองมีเสื้อผ้าไม่ได้หลุดหายไปไหน จึงค่อยสบายใจ แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญกับเธอ ฮ่า สบายใจ เสื้อผ้ายังอยู่ กำลังคิดอะไรอยู่หรอคะคนดี คิดว่าหมอปล้ำ เกือบไปเหมือนกันล่ะค่ะ เขาว่าอย่างหน้าตานิ่งเฉย พูดราวกับพลาดรถไฟเที่ยวสุดท้าย จริงหรือคะ จันมณีแอบดีใจ แล้วทำไมไม่ปั้มล่ะคะ น่าเสียดายชะมัด เสียโอกาสดีๆเลย ไม่ง่ายเลย จะได้มีโอกาสได้มาอยู่ร่วมห้องกับคุณหมอขวัญใจมหาชนแบบนี้ เมนี่หลับไงคะ ว้ายเสียดาย ไม่น่าหลับเลย สาบานได้ไม่เคยเห็นหมอตีหน้าทะเล้นอย่างกับหนุ่มน้อยอย่างนี้มาก่อน เขายิ้มหวานก็จริง แต่ยิ้มมีเสน่ห์ในแบบของเขา นี่ตกลงกลัวหมอปล้ำหรือชอบกันแน่คะ ชอบค่ะ หญิงสาวตอบหน้านิ่ง พร้อมกับฉีกยิ้มเจ้าเล่ห์ แววตาเจ้าเล่ห์ก็แพรวพราวไม่ต่างกับคำพูด รู้เงี้ย หมอปล้ำซะก็ดี หลับก็ลักหลับ ว่า หมอพลาดซะแล้ว เขาโอดครวญทิ้งก้นลงนั่งขอบเตียง เปิดเผยสีหน้าห่อเหี่ยวเสียดายเหตุการณ์เมื่อคืน แล้วหมอมาทำอะไรในห้องเมนี่คะ เรามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เราทำอะไรกันบ้าง จันมณียังคิดว่าตัวเองอยู่ในห้องนอนของตัวเองที่บ้าน ทั้งที่บรรยากาศต่างไปโดยสิ้นเชิง ห้องนี้จัดวางเฟอร์นิเจอร์เพียงไม่กี่ชิ้น มีตู้เสื้อผ้ามุมห้อง ชั้นวางโทรทัศน์ขนาด สี่สิบสาม นิ้ว เครื่องเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นก็ ก็ เออ มีรูปถ่ายขนาดใหญ่ติดผนังเหนือโทรทัศน์ แอล อี ดี เครื่องนั้น เป็นภาพถ่ายเต็มตัวชายหนุ่มรูปหล่อหน้าฝรั่ง อย่างเควิน ฮะ เควิน ทำไมห้องเธอมีรูปเควินได้ ทีนี้รู้หรือยังล่ะคะ ห้องใคร เค เควิน จันมณีค่อยๆนึกถึงชื่อเจ้าของภาพถ่าย โอ๊ย ยกมือขึ้นกุมหน้าผากร้อนเผาของตัวเอง มิน่า บรรยากาศและกลิ่นแปลกๆ หมอพยักหน้าพร้อมกับกระตุกยิ้มมุมปาก เธอลืมทุกอย่างไปหมดราวกับเด็กเอ๋ยอย่างนั้นหรอ รั่วมากแม่นักธุรกิจคนเก่ง ว้าย หมอว่าเมนี่เหรอคะ เมนี่ออกจะสวยเก่งฉลาด ไม่เคยรั่ว ไม่เคยเมานะคะ แน่ ยังว่าตัวเองไม่เมา เมาเห็นเห็น เมาจะลืมทุกอย่าง ลืมว่าตัวเองรั่วแค่ไหน ไม่ค่ะ เมนี่ยืนยัน ไม่รั่วแล้วก็ไม่เมา หรือจะให้หมอทบทวนความจำดีนะ เขายื่นหน้าหล่อสะอาดเข้าใกล้ใบหน้าไร้เครื่องสำอาง เส้นผมยุ่งเหยิงเพราะเพิ่งตื่นนอน ซ้ำยังนอนดิ้นมากด้วยเมื่อคืน หมอจำได้ว่าตัวเองโดนเบียดตกเตียง จึงแก้ปัญหาด้วยการกอดเธอแน่นๆ จากนั้นอาการนอนดิ้นจึงสงบลง หมอคือไม่เอาค่ะ มือสั่นเทายกขึ้นปิดปากตัวเอง พร้อมกับเบี่ยงตัวหลบใบหน้าหล่อที่ขยับเข้ามาใกล้ทุกทีทุกที เขากระตุกยิ้มทั้งดวงตาและริมฝีปาก แต่ริมฝีปากแค่อมยิ้มนิดๆหน่อยๆ ไอ้เอาเอาอ๋อ ใบหน้าไร้สิ่งแต่งแต้มหลบเลี่ยงการกระทำของชายหนุ่ม มือปิดปาก พูดไม่เป็นภาษา คนรุกยังคงดื้อรุกไร่ จนกระทั่งร่างบอบบางล้มตัวลงนอนกับที่นอนอีกครั้ง โดยมีคนตัวใหญ่ตั้งใจล้มลงไปทับ อย่าดื้อสิคะ เขาสั่งพร้อมกับฉายสีหน้าจริงจัง จันมณีดื้อดึง พอดื้อมากๆ หมอจึงกดข้อมือทั้งสองข้างของเธอแนบลงกับที่นอน ใช้ร่างขนาดใหญ่ กดทับทับร่างของเธอเอาไว้ ในที่สุดหมอก็สามารถปราบพยศคนรั่วได้สำเร็จ คนอะไรกันทำอะไรไว้ ดันลืมทุกอย่าง แบบนี้ก็ต้องทบทวนความจำเสียหน่อย ริมฝีปากบางได้รูปแตะแต้มลงบนกลีบปากที่เม้มแน่นปิดกั้นเป็นเส้นตรง เขาจูบเธอแผ่วเบาไร้การลุกลาน จูบราวกับฟองเบียร์เย็นฉ่ำเกาะริมฝีปาก ใจอ่อนบางใยรุ่มร้อนสิ้นเรี่ยวแรงในการหลบหลีก จากจูบพลิ้วแผ่วซุกซน ทว่ากลับทรงพลังเร่าร้อนด้วยการไล่ต้อนอย่างเป็นธรรมชาติ เขาไม่ได้หักหานน้ำใจ หากแต่ใช้เสน่ห์ที่มีทำให้หญิงสาวอ่อนปวกเปียก ยินยอมพร้อมใจกับจูบไม่จากจ้วง ปกติหมอส่วนใหญ่ก็มักจะรักสะอาด แต่ทำไมหมอกล้าจูบคนที่ยังไม่แปรงฟันล่ะคะ เพราะเป็นเมนี่ไงคะ ตอบซะเมนี่หมดคำถามเลยค่ะ ถามแค่นี้พอแล้วนะคะคนดี ไม่ค่ะหมอ เมนี่ไม่มั่นใจในตัวเอง มีที่แปรงฟันบ้วนปากไหมคะ อืม หมอเข้าใจนะ เขาสะสมความรู้สึกกับเธอมาตั้งแต่เมื่อคืน พอตอนเช้านึกว่าจะได้กินก็โดนปฏิเสธอีก เขาเข้าใจอารมณ์ผู้หญิงตื่นนอนใหม่ๆ คงไม่มั่นใจในกลิ่นปาก และก็สภาพกระเซาะกระเซิงของตัวเอง แล้วเมื่อคืนจันมณีก็รั่วมากด้วย รั่วจนจำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ ทางนั้นค่ะ มีแปรงสีฟันสำรองอยู่บนตู้นะคะ เขาหยิบออกมาไว้หนึ่งอันแล้ว ดีหน่อยเควินสำรองของไว้ใช้อยู่มาก ชาร้อนกลายเป็นชาเย็นหมดแล้ว เดี๋ยวหมอจะชงให้ใหม่นะคะ พอเห็นหญิงสาวก้าวออกมาจากห้องน้ำจึงเอ่ยขึ้น ไม่เป็นไรค่ะ เรากลับกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวสิ แล้วเรื่องจูบของเราล่ะคะเมนี่ หมอทำเสียงกระเงากระงอดอยากได้จูบ หมอกลายเป็นคนติดจูบตั้งแต่เมื่อไหร่ เร็วค่ะ รีบกลับกันเถอะ ถ้าจะบอกว่าติดตอนที่รู้จักกับคนไข้ที่ชื่อเมนี่ จะเชื่อไหมคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ เมนี่ก็คงดีดน้ำมันพรายใส่หมอแล้วล่ะค่ะ เขาพูดเย้าเล่นทั้งที่ไม่รู้จักน้ำมันพรายจริงๆจังๆ เคยดูในละครไทยเวลาที่น้ำมนต์ดูเท่านั้นเอง หมอหน้าฝรั่งรู้จักน้ำมันพรายด้วยเหรอคะ จำมาจากหนังไทยนะคะ หมอมีเวลาดูละครดูหนังด้วยเหรอคะ เอ่อ ดูกับพวกพยาบาลที่วอร์ดนะคะ เขาแก้ตัว แล้วเรื่องจูบจะว่าไงคะ เขายังคงทวงจูบที่ค้างคา นี่ไงคะ จันมณีแตะสองนิ้วที่ปากตัวเอง ทำท่าจูบจากนั้นจึงยื่นนิ้วไปแตะที่ปากหมอภาสกร เขามองแล้วงงๆ หญิงสาวอาศัยช่วงที่หมองงเดินออกจากห้องไป พร้อมกับเกี่ยวกระเป๋าสะพายของตัวเองคล้องแขน ยิ้มกลิ่ม อดขำหมอที่ทำหน้าตลกไม่ได้ เขาเรียกขี้โกงนะคะ แบบเนี้ย คนตัวใหญ่รีบสาวเท้าวิ่งตามหญิงสาวออกไป คนทั้งสองเดินออกประตูหลังชิลบาร์เพื่อมายังลานจอดรถอยู่ข้างร้าน ระหว่างเดินไปตามเส้นทางคอนกรีต จันมณีจึงสังเกตเห็นว่ามีซุ้มเครื่องดื่มข้างทางที่เปิดขายในตอนเช้า จึงนึกอยากดื่มอะไรเย็นๆ ลำคอแห้งผากจากเครื่องดื่มดีกรีแรงเมื่อคืน ทำให้เธออยากดื่มของเย็น เมนี่ขอตัวเดียวนะคะหมอ เธอเดินไปยังซุ้มเครื่องดื่มที่เขียนว่า กาแฟสดช่อระดา มีอะไรให้ดื่มบ้างคะ หญิงสาวเอ่ยถามแม่ค้าที่กำลังจัดข้าวจัดของบนเคาน์เตอร์ให้เป็นระเบียบ มีทุกอย่างค่ะ กาแฟสดร้อนเย็นปั่น เครื่องดื่มอื่นๆตามรายการป้ายหน้าร้านเลยค่ะ เจ้าของร้านแนะนำพร้อมผายมือไปตรงป้ายรายการเครื่องดื่ม ดื่มอะไรดีคะหมอ หันไปถามคนที่ก้าวเดินตามมาติดๆ หมอขอเอสเพรสโซ่เย็นหนึ่งแก้ว ส่วนจันมณีได้น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งมาหนึ่งแก้ว และก็นึกอยากกินไอศครีม จึงสั่งแม่ค้าตักให้หนึ่งโคน กินหลายอย่างจัง ไม่กลัวท้องเสียหรอคะ มีหมอเก่งๆอยู่ข้างๆ จะกลัวอะไรล่ะคะ หมอคนนี้ถนัดรักษาโรคหัวใจนะคะ เมนี่เชื่อว่าหมอรักษาเมนี่ได้ทุกโรคค่ะ พูดแบบเนี้ยเถียงไม่ออกเลย สั่งเถอะค่ะ ถ้าเมนี่อยากกิน ระหว่างที่จันมณีกำลังจะงับกินไอศครีมรสวานิลาที่ชอบ ฉับพลันใบหน้าหล่อเหลาขยับเข้ามางับไอศครีม อีกด้านหนึ่งพร้อมกับเธอทำให้หมอกับจันมณีต้องกินไอศครีมโคนเดียวกัน หญิงสาวชะงักชั่วครู่ แต่ก็งับแล้วจึงกัดกินกลืนลงคอพร้อมกับความเขินอายที่ระบายจนสีหน้าแดงก่ำทั่วดวงหน้า อยากกินก็ไม่บอก จะได้สั่งแม่ค้าตักให้สองโคน จันมณีก้มหน้าเอียงอาย จากนั้นก็ช้อนดวงตามองเขาด้วยท่าทีอย่างเชิง อยากกินโคนนี้นี่คะ เขาตอบอย่างหน้าตาเฉย มนคุณคงไม่ว่าหมอนะครับ เขาถามน้ำมนอยู่ในใจ ดีเท่าไหร่แล้วคะ ไม่ขอกินอยู่ในปาก เขาว่าพร้อมกับส่งในตาพร่างพราว ราวกับจะกลืนกินจันมณี แต่เขาก็อยากกลืน ถ้าไม่เกรงสายตาแม่ค้าขาย กาแฟ บ้า หมอทะลึ่งใหญ่แล้วนะ เขินเหรอคะ ไม่รู้สิ เวลาเมนี่เขิน น่ารักจังค่ะ ดูสิ หน้าแดงอย่างกับหน้าเด็กน้อยเลย เขากล่าวพร้อมกับมองริมฝีปากคนเขินอาย จับจ้องอยู่ตรงจุดที่มีไอศกรีมเปื้อน ยิ่งโดนชมหญิงสาวก็หมุนบิดตัวด้วยความขวยอาย อย่างกับนางอาย จนกระทั่งในจังหวะหมุนตัวทำให้หน้าผากโขกกับหลังคารถ โอ๊ย เมนี่ เจ็บตรงไหนไหม ซุ่มซ่ามอีกแล้วนะ หมอทำให้เมนี่เขินทำไมล่ะคะ โอเค หมอผิดใช่ไหม ไหนขอดูสิ โอโอโอ โอมเพียง หายแล้วนะเด็กซุ่มซ่าม เขาเป่าลมหายใจรักษาอาการบาดเจ็บให้กับจันมณี ยกนิ้วคลึงรอยแดงบนหน้าผากของหญิงสาว หมอ ช่างเป็นความอบอุ่นเอาใจใส่ที่แผ่ซ่านทั่วหัวใจจันมณี หัวใจดวงนี้เต้นระรัวผิดจังหวะ เมื่อแอบช้อนดวงตามองหมอที่กำลังเป่าลมร้อนลดรอยแดง ดวงตาพร่างพราวกรอกกริ้ง ความรู้สึกทั้งหมดตีรวน ไม่รู้จะบอกว่าตื่นเต้นดีใจ โหยหา หรือว่าเขินอายกันแน่ ทั้งหมดรู้สึกว่ามันจะไหลบ่ารวมกัน เพราะความน่ารักช่างเอาอกเอาใจ ดูแลเป็นอย่างดี เป็นสาเหตุทำให้หัวใจของเธอปั่นป่วน หายแล้วนะคะ คนดี หายค่ะ หาย หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ หายเป็นปลิดทิ้ง หมายความว่ายังไงคะ หายขาด หายสนิทไงคะหมอ ขอบคุณที่ดูแลเมนี่นะคะ เป็นหน้าที่ของหมอ และก็ เขาอยากบอกว่าเป็นหน้าที่ของคนรักอีกคำหนึ่ง แต่ไม่กล้าพูดออกไป เกรงหญิงสาวจะยังไม่ยอมรับในตัวของเขา แล้วถ้าพูดออกไป หมอภาสกรขับรถไปส่งจันมณีถึงหน้าบ้าน แต่ไม่ได้เข้าไปสวัสดีพ่อแม่ของเธอ ถ้าเข้าไปในสภาพนี้ก็คงจะไม่เหมาะสม เมนี่คะ เขาเอ่ยเรียกเธอไว้ ค่ะหมอ หญิงสาวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ ชะงักปลายเท้า ก้มหน้ายิ้มด้วยความรื่นเริงในหัวใจ เมื่อคืน เช้านี้ จนกระทั่งตอนนี้เดี๋ยวนี้ ต่างพบกับเรื่องราวดีๆระหว่างเธอกับหมอภาสกร แม้ล่ำลากันแล้ว หากแต่เขาก็ยังเรียกเธอไว้อีก ให้รางวัลหมอหน่อยสิคะ รางวัลอะไรเหรอคะหมอ ชายหนุ่มไม่ตอบแต่หลับตาพร้อมกับทำปากจู่ๆแสดงถึงการขอจูบลา จูบลาเหรอคะหมอ ใช่สิคนดี มาสิคะ หมอรออยู่ รางวัลเล็กๆกับความดีที่หมอได้สร้างในวันนี้ไง เขาอธิบายยังทำปากจูยื่นหน้าผ่านกระจกรถที่กดลง หญิงสาวโน้มตัวลงไปหาชายหนุ่มใช้ปากแตะกับริมฝีปากจู่ๆแผ่วเบาด้วยความเร็วแล้วก็ถอนตัวออกมา ทว่าในจังหวะกำลังจะผละออกมา กลับถูกมือใหญ่คว้าที่ต้นคอไว้อย่างว่องไว ปากได้รูปประกบปิดปากเธอพร้อมกับ ออกแรงจุมพิษอย่างเร่าร้อน ร่างบอบบางเกือบทรงตัวไม่อยู่ไม่ต่างกับเมาเหล้าเมื่อคืนนี้ อย่างนี้สิเขาถึงเรียกว่าจูบนะคนดีจำเอาไว้ คราวหน้าจะได้รู้จักการจูบลาที่ถูกต้อง เขาว่าพร้อมกับยกหลังมือขึ้นเช็ดปาก จันมณีหน้ามืดตาลายพานจะเป็นลม เมาพายุจูบจากหมอ คนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เจอทอร์นาโดอ้อนแบบนี้ ต้านไหวก็นับว่าเก่ง สอดสายสายตามองดูผู้คน กลัวว่าจะมีคนผ่านมาเห็นฉากจูบ เอาแต่ใจจากหมอ แต่เมื่อเห็นว่าปลอดสายตาผู้คน หญิงสาวจึงกระโจนเข้าไปในบ้านอย่างว่องไวราวกับนกบินผ่าน ทิ้งผู้ชายเร่าร้อนไว้นอกรั้ว แล้วเขาก็จากไปพร้อมกับรอยยิ้มสุขใจในการได้จูบกับหญิงสาว ตอนที่เก้าได้จบลงแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดของช่องนิยายเสียง บ้านพิมพ์ชนก stories ด้วยนะคะ ขอบคุณมิตรรักนักฟังค่ะ ไปแล้วค่ะ